ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้ก็จะปามาผ่อวิดีโอรวมๆของน้อง SANNY ตี้ถ่ายไว้ เริ่มจากอันนี้โดนผู้ชายทิ้งไปทุกคน ก็เลยต้องมาออกกำลังกายดูแลตัวเอง ฉันก็เต้นต๋ามพี่เบเบ้เนาะ กว่าจะแล้วแข้งขาฉันปะอ่อนเหียหมด ยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวย มามาสก์หน้ากั๋นต่อ อันนี้ก็ได้มาฟรี ยี่ห้ออะหยังก็บ่ฮู้ ผ่อเนี้ยฟองปุ๊ออกปุ๊ออก ส่วนวิดีโอนี้ฉันมาถ่ายต้นไม้ตี้ห้องพักทุกคน ก่ำลังเขียวขจีสวยงามดีเลย แล้วก็มาปะแมงบ้งหน้าต๋าแปลกๆ น้องน่าฮักดีก็เลยถ่ายไว้ ส่วนวิดีโอนี้เปิ้นฮ้องมาประชุม หาประธานสตรีของหมู่บ้าน ทุกคนฟังบ่ผิดเจ้า ประธานสตรีเจ้า มีก้าฉันเป๋นป้อจายอยู่คนเดียว เปิ้นก็ฮ้องมานั่งฟังหื้อคนดูหลายๆ เวลาถ่ายรูปออกมาจะได้ดูดีอี้ แต่ตี้อยากนำเสนอเปื้อนๆก็คือนี่เลยเจ้า วัดเวียงแหง วัดเก่าแก่ของหมู่บ้าน เป๋นวัดไม้อายุ 100 กว่าปี๋ละ ตี้ยังคงสภาพดีสวยงามและทรงคุณค่าขนาด ในส่วนของวันนี้ฉันจะไปอุดหนุนร้านอาหารของเปื้อน วันก่อนก็ได้บอกนางไว้ว่าวันนี้จะไปกิ๋นเนาะ แล้วก็ถึงเวลาเตี้ยงแล้วทุกคน ฝนก็ยังบ่ยั้งสักเตื้อ ฉันก็เลยต้องใส่ผ้ายางเนี่ยออกไป ยังจะมีหน้ามาเต้นอยู่ ไปถึงก็ปะเปื้อนแหมคนก่ำลังนั่งกิ๋นอยู่พอดี ก็เลยนั่งตวยกั๋นเนี่ย ฉันกิ๋นเป๋นก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง ลูกจิ๊นนุ่มลำดีขนาด แล้วก็แว้นฝ่าสายฝนปิ๊กบ้านเจ้า มาตี้งานวัดงานบุญ วันนี้ก็มาฟ้อนแหมแล้ว ระหว่างตี้รอจะถึงคิวเฮา เฮาก็ผ่อบ้านอื่นเปิ้นฟ้อนกั๋นไปก่อน ก็จะมีแม่บ้านจากหลายหมู่บ้านเลยตี้เปิ้นมาร่วมโชว์ แม่บ้านกลุ่มนี้น่าเอ็นดูขนาดเลย ก่ำลังฟ้อนอยู่เพลงดับเจ้า คนคุมเครื่องเสียงเปิ้นบอกว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเนาะ เปิ้นก็เลยฟ้อนปุดเกิ่งปุดก๋าง แล้วก็ได้ลงเวทีไปเหีย นี่ก็เป๋นแม่บ้านจากหมู่บ้านห้วยหกเจ้า ฟ้อนสวยงามอ่อนช้อย นี่ก็รอฟ้อนกั๋นอยู่ลุ่มเวทีทุกคน เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทีมอื่นๆไปก่อน ถึงเวลาขึ้นโชว์แล้ว ฉันก็ฟ้อนเต็มตี้สวยงามต๋ามท้องเรื่อง แล้วก็ลืมไปเลยค่ะว่าตั๋วเก่าจอดรถไว้วัดเวียงแหง ต๋อนมาก็เตียวขบวนมาเนาะ ก็เลยขอติดรถปี้เขาปิ๊ก ดีนะเกือบจะได้เตียวปิ๊กแล้วเนี่ย อีเวนต์นี้ก็ล่าสุดตี้ผ่านมาเลยจ้า เปิ้นมีก๋านอบรมเกี่ยวกับก๋านแต่งหน้าเนาะ แม่บ้านเปิ้นก็จวนฉันมาตวย ฉันเออมาร่วมอี้ งานนี้ก็คนนักคนหลายอยู่เนาะ ฉันก็บ่ค่อยแต่งหน้าจ้างเต้าใดเนาะทุกคน ใส่แป้งไปหม่นขลกโตกเจ้า ต๋ามด้วยสีต๋าเนาะ ใส่สีม่วงไป <laughs> สุดท้ายก็ได้มาประมาณนี้ทุกคน ฟินิชลุคก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับน้อง SANNY ตวยเน่อเจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน บาย